ก็จะเป็นในส่วนของการ training ในส่วนของการค้นหาลูกค้าเก่า ครับผม ก็อย่างแรกเราเข้ามาที่เว็บไซต์ตัว The Trust ครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการ เลือกสินค้า 1 ชนิด กดซื้อสินค้าครับ หากเราต้องการขายให้ลูกค้าเราก็กดขายให้ลูกค้า ก็จะเข้าในส่วนของหน้าเช็คเอาท์ หน้านี้ก็จะมีการเปลี่ยน UI ใหม่ครับผม ก็คือ จะปรับเปลี่ยนตัวดีไซน์ออกเป็นเราจะต้องทำการค้นหาลูกค้า ก็พิมพ์ชื่อครับผมเวลาเป็นการค้นหาลูกค้าเก่า เมื่อเราได้ข้อมูลลูกค้าเก่าแล้ว เราก็ทำการกดในส่วนของ เลือกภควัตหนึ่งคน เสร็จแล้วก็จะทำการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมครับผม อย่างเช่นประเภทลูกค้าก็ทำการเลือกประเภทลูกค้าครับ แล้วก็เลือกช่องทางการชำระครับผม แล้วก็กดถัดไป ในส่วนของกดถัดไปก็จะเป็นในส่วนของหน้า การจัดการคอร์สครับผม ถ้าเราต้องการกลับมาดูข้อมูลลูกค้าเรากดกลับมาเราจะต้องทำการค้นหาลูกค้าใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม ถ้ากรณีค้นหาผิดก็พิมพ์ชื่อใหม่ครับผม หรือจะสามารถค้นหาด้วยเบอร์ก็ได้ กดเมื่อค้นหาเสร็จก็กดตัวรายชื่อลูกค้าประมาณนี้ครับในการค้นหาลูกค้าเก่า